เรื่อง cookierun the movie โดยเด็กชายพิชยพล พุ่มเทียน เลขที่ 10 ชั้น ป.5/1 โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ณ ห้องประชุมลับสุดยอด พวกเราต้องไปช่วยคุกกี้นางฟ้าที่ถูกจับตัวไปให้ได้
พวกเราควรไปทางที่มีป้ายหัวกะโหลกอยู่
ทำไม
นี้น่าจะบอกถึงอันตรายของผู้เดินทางไป
นั่นอะไรนะ
นั่นศพคุกกี้คุกก้านี่นา
ทำให้พวกคุกกี้โกรธ นึกถึงการตายของเพื่อน
ฉันจะกลายร่าง พวกนายสองคนอยู่บนหลังของฉันแล้วกัน
เมื่อพวกคุกกี้ได้เจอคนที่จับตัวคุกกี้นางฟ้าไป เราก็ได้สู้กันอย่างดุเดือดตอนสุดท้าย คนที่จับคุกกี้ไปก็ตาย
ขอบคุณนะ
ข้อคิดคือ เป็นเพื่อนกันต้องช่วยเพื่อน จบบริบูรณ์